สินค้าอีกหนึ่งตัวที่เราอยากแนะนำมากๆของแบรนด์ TNW นะคะทุกคนนั่นก็คือตัวนี้เลย สบู่น้ำผึ้งน้ำนมนะคะ ทุกคนเป็นสบู่ออร์แกนิก ที่อยากแนะนำเลยนะคะ ก็เพราะว่า1เนี่ยน้องเป็นสบู่ออร์แกนิกนะคะ ทุกคนผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางสามารถใช้ได้ และน้องเนี่ยเป็นสบู่แบบ 2 in 1 นะคะ สามารถทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึก และก็ยังมีบำรุงเป็นตัวด้วย แต่ที่ชอบมากๆเลยนะทุกคนก็คือกลิ่นน้องหอมมากหอมแบบถูกใจมากๆข้างนี้ก็คือหอมแบบกลิ่นนมนมแล้วก็ข้างนี้หอมแบบน้ำผึ้งใช่ค่ะทุกคน เพราะว่าน้องสบู่ก้อนนี้นะคะ ผลิตมาจากน้ำผึ้งมานูก้าแล้วก็นมแพะสูตรเข้มข้น ทุกคนแล้วแบบลงตัวกันมากเป็นกลิ่นที่แบบถ้าใช้กับผิวกายก็คือกลิ่นตัวจะหอมแบบเด็กเลยอะ และเขาสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลย อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าน้ำผึ้งเนี่ยมีประโยชน์มาก ยิ่งโดยเฉพาะกับผิวพรรณนะคะ และเขานำมาเป็นสารสกัดแบบนี้ ใครที่มีปัญหาสีผิวไม่สม่ำเสมอ เป็นฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยอยากให้เปิดใจลองใช้มากๆ น้องตัวนี้จะเข้ามาช่วยทั้งในเรื่องของการบำรุงและการทำความสะอาด และเนื้อฟองของน้องเขานะคะ คือนุ่มฟูสุดๆ ใช้ไปก็กลิ่นหอมฟุ้งไป และน้องเขาก็ล้างออกง่ายด้วยนะคะ ทุกคน ไม่ทำให้ผิวเหนียวเหนอะหนะสำหรับใครที่อยากให้ผิวกระจ่างใสนะคะ แนะนำให้ฟอกน้องทิ้งไว้ 1-2 นาที ตัวช่วยดูแลผิวดีๆแบบนี้อยากให้ลองใช้กันมากๆเลยค่ะ